อันนี้วาล์วน้ำนะครับมันจะทำงานที่ความร้อนพอร้อนปุ๊บเนี่ยสปริงตัวนี้จะหดตัวแล้วก็เพเยอให้น้ำออกไปนะเดี๋ยวผมจะอธิบายหลักการและเหตุผลว่ามันเป็นยังไงนะครับ เราก็จะดูเราก็ต้มเทสดู น้ำนะครับจุดเดือดมันอุณหภูมิที่ร้อยองศา ร้อยองศานะครับน้ำจะเปลี่ยนสถานะของเหลวให้กลายเป็นไอไปเรื่อยที่ร้อยองศานะครับเดี๋ยวเราก็ดู ก็จะเฮ้ยขอน้ำท่วมอีก เพื่อให้มันท่วมเราจะเห็น โอเคนะครับเราก็ วัดดูแต่แต่ถ้าให้แจ๋วเราต้องมีที่วัดอุณหภูมิเราก็จะรู้แต่ตอนนี้เราเราก็ดูมันไปก่อน นี่เราก็ดูนะความร้อนมันจะเป็นยังไงมั่งนะครับ วาล์วมันเสียไหมอะไรเงี้ยวาล์วน้ำ น้ำร้อนแล้วนะครับแต่ต้องเปิดนะยังไม่เปิดเลยนะครับ นี่น่าถึงใกล้จุดเดือดนะครับ เราก็ไม่รู้ที่กี่องศาแต่ต้องมีเครื่องมือวัดสักอันหนึ่ง นี่จะร้อยองศานะครับยังไม่เปิดเลยครับนี่เดือดแล้วครับเป็นเม็ดเม็ดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่ดีเลยครับ เดี๋ยวต้องเอามิเตอร์มาวัดให้ดูอีกอันหนึ่งว่ามันทำงานที่กี่องศาองศา วันนี้ไม่ได้เตรียมนะครับ นี่น้ำเดือดเป็นน่าจะร้อยนะเนี่ยยังไม่เปิดเลยพอยังไม่เปิดเนี่ยมันก็กักน้ำในเครื่องยนต์ก็ร้อนมากบุ้มบุ้มมันก็ดันออกมาที่หม้อน้ำดันแบบเราปิดกาแล้วมันเดือดแบบสะพั่ง เห็นป่ะเนี่ย เนี่ยเปิดแล้วเนี่ยเปิดแล้วเนี่ยแต่มันเปิดที่กี่องศาไม่รู้เปิดแล้วเนี่ยอ่ะ เอาเอาน้ำเย็นมาใส่มาอีกอันนี้เปิดแล้วเนี่ยอันเนี้ย แต่มันเปิดที่กี่องศานะ เห็นนะเนี่ย เนี่ยเปิดแล้วนะอ่าดูปุ๊บ พอเย็นปุ๊บต้องทำงานนะ เนี่ยเริ่มปิดแล้วนะพอเย็นปุ๊บมันก็ปิดแล้วไหม อันนี้ก็ยังทำแต่มันทำที่กี่องศาเราไม่สามารถพูดเป็นเรื่องจริงได้เราต้องมีมิเตอร์มาเดี๋ยวพี่จะซื้อมิเตอร์มาแล้วก็วัดดูว่ามันกี่องศามันทำงานกี่องศา แต่นี้ทำนะ ปึ๊บเดี๋ยวดูใหม่ ไปได้โอเคตรงนี้นะ เพเยอหน่อยๆ เริ่มเพเยอหน่อยๆ โอเคเพเยอหน่อยๆนะ ออกเนี่ยเพเยอเนี่ย แต่ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ก็โอเค